สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แพนด้วยนะคะ
นี่ค่ะค่ะ ค่ะ
คุณน้องชื่ออะไรคะ
อาคินครับ
ชื่ออะไรคะ <laughs> น้องเทิร์นวันนี้ค่ะทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ สอบถามพี่แพนค่ะ ซื้อรถกับทางเซลล์พิมพ์เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เออแนะนำดีแล้วก็บริการดีแล้วก็ข้อเสนอดีมากๆกว่าสูตรอื่นค่ะ
อืมเสนอแบบไหนคะ
เออแบบส่วนลดอะไรแบบนี้ค่ะ
อืมแล้วเจอกันยังไงคะพี่
เออแพนพิมพ์ค้นหาค่ะว่าแบบสาขาไหนแล้วแพนก็ได้สอบถามแบบหลายสาขาค่ะจนมาเจอคุณพิมพ์ค่ะแบบที่ถูกใจ
โป๊ะป๊ะกันยังไงคะ
อ่าแพน add ไลน์เอ่อโทรมาที่เบอร์ของสาขาก่อนค่ะแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาแล้วก็แบบคุณพิมก็ติดต่อมาค่ะก็เลยคุยกันแล้วพอเขายื่นข้อเสนอให้ก็เลยแบบสนใจที่นี่มากกว่าที่อื่นค่ะ
โอ้โหเป็นจังหวะเลย
ใช่ค่ะ
อ่าตัวรถวันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่แพน
อ่าชอบมากค่ะ
เลือกเองไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะแบบช่วยกันเลือกกับแฟนค่ะ
ใครเป็นคนเลือกแรปคะ
อ่าพี่ผู้ชายค่ะ
อืม <laughs> แล้วแล้วสุหล่อได้เลือกด้วยไหมครับ เนอะ <laughs> เรามีส่วนร่วมกันทั้งครอบครัวใช่ไหมทำไมถึงต้องเป็นฟอร์ดแล้วเป็นรถเอเวอเรสต์คะ
<laughs> ค่ะ เออแพรรู้สึกว่าเทคโนโลยีเขาล้ำกว่าแบรนด์อื่นที่แบบเคยใช้มาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อืมเคยขับทดลองขับมาก่อนไหมคะ
เออ test drive ค่ะลอง test drive ก่อนแล้วก็เลยแบบตกลงซื้อเลยค่ะ
แล้วการบริการการต้อนรับในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
เออบริการดีมากๆค่ะ
สุดท้ายเลยค่ะ อยากให้ทางพี่แพนค่ะ เป็นตัวแทนของครอบครัวนิดนึงค่ะ ฝากถึงลูกค้าที่สนใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ
เอ่ออยากให้ทุกคนติดต่อมาที่สาขานี้นะคะเพราะว่ามีข้อเสนอที่ดีๆมากแนะนำดีๆมากเลยค่ะ
อ่ารถเป็นยังไงบ้างครับ
ชอบไหมครับ
<laughs> เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะ จากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม ห้า ค่ะ เดี๋ยวให้ทางที่ปรึกษาการขายของเราฝากถึงคุณลูกค้าคนสำคัญด้วยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณพี่แพรก่อนนะคะขอบคุณค่ะที่ไว้วางใจออกรถกับทางพิมพ์นะคะ
ค่ะ
ให้พิมพ์ดูแลสำหรับรถคันนี้เนาะก็ขอให้รถคันนี้นะคะขนเงินขนทองนะคะ พี่แพรขับขี่ปลอดภัยตลอดการเดินทางนะคะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะคะ
ค่
ะ
สวัส
ะ
สวัสดีค่
ดีค่
ค่ะ
ะ
ะ